คุณผู้ชมคะมาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะคะแฟนคลับเนี่ยอุ๊ยตาย ว๊ายกรี๊ดกันยกใหญ่เลยนะคะ
อืม
มันมีข่าวมาว่าพระเอกสุดล่ำหรือว่าพิธีกรสุดหล่อเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
ค่ะ
พี่
อืม
นี่พี่ป้อง
ป้อง
ณวัฒน์คุณคะไปตามจีบนางเอกสายหวานอยู่คนนึงนะคะ
เออ อุ๊ ย
เราก็ต้องตามไปดูซิว่าจีบใคร
อ้าวแม่แอฟเหรอ?
นี่แหละค่ะมาตามประเด็นฟินๆกันเลยป้อง ณวัฒน์แจกความฟินให้กับบรรดาแฟนคลับด้วยการประกาศตามจีบแอฟ ทักษอรกลางรายการเออ
อ้าว
ทำเอาพี่แอฟนี่นะเขินหน้าแดงสุดๆเลยแล้วบันเทิงไทยรัฐทราบเรื่องนะคะว่าพี่ป้องเนี่ยมาทำรายการเศรษฐีป้ายแดงใช่ไหมไปถ่ายรายการบุกไปตามจ่อไมค์ถามกันหน่อยที่ประกาศจีบแม่แอฟเนี่ยคือยังไงพี่เดินหน้าจีบแล้วจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวไปฟังคำตอบชัดๆจากพี่ป้องกันเลยค่ะ
เออ อืม
ก็ดีครับแล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรแล้วแต่คนจะจิ้นกันไปเนาะ <laughs> ไม่ไม่ได้จีบเขานะเออเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วว่าแต่ที่ที่บอกว่าในรายการจีบคือจีบมาถ่ายละครคือเป็นหนึ่งในนางเอกที่เราอยากเล่นละครด้วยเคมีแบบสาธารณะมากเล่นกับใครก็ดูน่ารักไปหมดอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็ยังไม่เคยเจอซึ่งวันนั้นไม่ได้จีบแต่แม่แอฟนะจีบน้องชมพู่ด้วยยังไม่เคยแต่แม่ชมวันนั้นก็บอกว่าคงอีกนานเพราะท้องอยู่ <laughs> นะครับ
อย่าคิดไปไกลคุณผู้ชมเขาจีบเพื่อแบบอยากจะมาร่วมงาน
เอ็นดู ค่ะ
อ๋ออ๋อ
เล่น
การ
อ๋อ
ละค
อะไรแบบนี้แต่
อ๋อนี่คิดไป
ร
เอาจริงๆนะหลายคน
ไกลเตลิดเปิดเปิงมากนะ
ใช่คือหลายคนก็อยากดูเหมือนกันเพราะว่าเออถ้าแบบสไตล์เจ้าชู้เจ้าชู้ในละครแบบพี่
อืม
อ่า
อ
ป้อง
อ่า
มาเจอสายหวานเรียบร้อยเรียบร้อยแบบแม่แอฟเนี่ยมันจะกลมกล่อมไหมถ้า
า
โอ
เล่นละครด้วย
้
อืม
กันนะคุณผู้ชมน่าติดตามอยู่
เนาะเนาะเนาะ
ค่ะ
เหมือนกันนะส่วนเรื่องงานพิธีกรนะเจ้าตัวก็ชิมลางมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นรายการเรตติ้งดีทางช่องไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะคะสำหรับรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
อ้อ
จ้ะ
พี่ป้องบอกว่าติดใจมากอยากจะลองทำหลากหลายรูปแบบบ้างนะคะโดยเฉพาะเป็นเชิงรูปแบบของข่าวนั่งสัมภาษณ์ขยี้แหล่งข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะเ
อืม อ่า
อ๋อ อยากเป็น
พราะว่าเจ้าตัวมีใครรู้ไหม
Hard Talk
มีพี่หนุ่มกรรชัยเป็นไอดอลเออนะคะ
โอ้
หากมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับพี่หนุ่มก็น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็พร้อมจะเรียนรู้งานจากพี่หนุ่มนะ
อืม
อ่า
คะดิฉันบอกเลยถ้าพี่ป้องอยากทำงานกับพี่หนุ่มพี่ป้องฝึกไว้สามคำ
ค่ะ ว่า
อะไรคะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเออแค่นี้เลย
โถ
ใช่ทุกวันนี้ดิฉันยังติดคำว่าอุ๊ยจากพี่หนุ่มกรรชัยเลย
เออ
ใช
นะ
่
คือคำว่าอุ๊ยของเขานี่มันทำให้แบบว่าเราฟังประเด็นนั้นแล้วแบบรู้สึกอุ๊ยอย่างเงี้ยสะดุ้งสะเทือนอ่ะ
โอ้โฮ ค่ะ เป็นแบบ Signature เป็นเอกลักษณ์ไปเลย
ใช่ค่ะ
เออ
อืม